ภารกิจหน้าที่ประจำวันที่จะต้องไปในทุกๆอาทิตย์นั่นก็คือไปฮ่ำไปเฮียนพี่น้องเฒ่าปานนี้แล้วก็ยังเฮียนแต่ว่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีอิหยังเฒ่าเกินเฮียนอาหารเช้ามื้อนี้คือสิเป็นหมากกล้วยกับแอปเปิลพี่น้องนั่งกินไปนำชมวิวไปนำสองข้างทางบรรยากาศก็จะเห็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องช่วงนี้อากาศก็สิดีก็สิเห็นธงหญ้าเขียวสลามเขียวสรุมเลยพี่น้องเขียวสะแลนแป้นเขียวสะแลนแตนเขียวหัวเป็ดก็ว่ากันไปนะพี่น้องเอาแต่ว่าสิว่าเนาะภาษาลาวเฮามันภาษาคำว่าเขียวมันเขียวได้ทุกแบบเลยพี่น้องเขียวหัวเป็ดเขียวแตนแวนเขียวเจินเวินเอาไปพี่น้องพอมาฮอดโรงเรียนก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าตบแต่งอิหยังสารพัดสารพีพี่น้องมาเรียนซื่อๆเด้พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสร้างสรรค์เขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแหน่เรียนไปแล้วแล้วก็เลิกเรียนแล้วก็กลับเมือนะพี่น้องก่อนสิกลับเดี๋ยวบ่ได้กลับง่ายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ขอเจิดก่อนจ้ะอีเจ้ยขอเจิดเจิดแท้เจิดว่าเจิดไปเลยนะพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านเมืองเขาระหว่างทางที่ย่างเลาะย่างเจิดก็จะเห็นดอกกุหลาบบานงามอีหลีอีหลอพี่น้องสีเหลืองอ่อนต้นเลยพี่น้องธรรมชาติเหลืองงามเหลืองอ้อยห้อยเหลืองอุ่นหุ่นเลยพี่น้องจะเบิ่งเบิ่งมีหลากหลายสีสันขนาดเลยจ้ะพี่น้องถัดมาตัวนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นสีอีหยังเนาะสีชมพูสีบัวสีบัวแจดบัวแมวบัวเมาก็ว่ากันไปพี่น้องแต่ว่ามันสีงามก็พี่น้องมาตัวนี้ก็แจดแท้แจดว่าบัวอีริอีรอเลยพี่น้องก็คือช่วงนี้นะทุกคนก็จะเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติสองข้างทางอากาศบ่ว่าสิเป็นนกเป็นแมงกระบอกเป็นกระเบื้อมีดอกหมอกดอกไม้สองข้างทางถัดมาก็สิมาหาช้อปปิ้งมาหาเลือกซื้อเครื่องสำออกเครื่องสำอางแม่พี่น้องตรงไปเร่งไปผลิตภัณฑ์ที่ว่ามักใส่ประจำวันก็เป็นเซราวีนั่นแหละพี่น้องมาทางนี้ก็มาหาซื้อเกิบก่อนพี่น้องช่วงนี้อากาศมันก็สิอากาศดีก็จะเห็นเกิบที่เขาเจ้าขายแบบนี้เนาะส่วนหลายก็จะเป็นช่วงแต่ละฤดูแต่ละซีซั่นก็จะมีขายที่แตกต่างกันไปนะพี่น้องมาหาร่องเลือกมึงพี่น้องซอฟนี่เป็นมักซอฟที่มักมากเพราะว่ามันราคาถูกแน่พี่น้องได้มาสามคู่จ้ะพี่น้องหลังจากนั้นก็มานั่งถารอรถอยู่รถไฟพี่น้องนี่จะเป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ที่ข้อยซื้อมาก็ได้เกิบมาสามคู่ก็จะเป็นเครื่องสำออกสำอางได้สุดแดดมาสุดหนึ่งจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นก็นั่งรถพี่น้องนั่งกินลมชมวิวชมบรรยากาศจะเห็นธงหญ้าเขียวสะออนตาเลยจ้ะพี่น้องบรรยากาศซัมเมอร์คือเป็นบรรยากาศที่ข่อยแบบ happy แล้วก็มีความสุขที่สุดบรรยากาศก็คือแบบว่าเขียวงามตาเขียวแถวว่าสูบอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดเต็มปากเลยจ้ะพี่น้องแม่พี่น้องก็จะเห็นแกะเห็นงัวเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องไปกันต่อรถไฟจอดแล้วก็เมื่อได้พี่น้องแม่ย่ามาหับจ้ะพี่น้องนี่ละแท็กซี่ประจำกายของข่อยมาหับมาส่งก็แม่นคุณแม่ย่านั่นล่ะพี่น้องแม่ย่าข่อยนี่บ่ได้ขี้คร้านเพราะฉะนั้นข่อยก็ต้อง <laughs> ขยันขันแข็งแข่งกันกับเราเด้อพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานเห็นผัวข่อยไล่แกะอยู่พี่น้องผัวข่อยเราก็บ่ทันได้พักได้ผ่อนจักดีพี่น้อง เราก็คุมกับเวียกกับงานของเราเนาะส่วนข่อยบ่พี่น้องมาฮอดแล้วก็เออน่ะยืนเบิ่งผัวเฮ็ดเวียกพี่น้องมาทางนี้ก็เออแม่ย่าว่าแกะตัวสุดท้ายของฟาร์มคลอดแล้วจ้ะพี่น้องได้เป็นสองแม่ลูกพี่น้องได้เป็นสองแม่ลูกบ่แม่น ได้เป็นสองโตเทิกกับโตแม่นะจ๊ะพี่น้องส่วนแม่เพิ่นเสียชีวิตนะเพราะว่ามันโตใหญ่เหลือเกินมันออกบ่ได้เลยสัตวแพทย์เขาจะมาปาดออกพี่น้องมาทางนี้พอปู่ว่างัวเกิดลูกว่าซั่นเออก็มาเบิ่งงัวเกิดลูกพี่น้องมาจ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็งัวเกิดลูกใกล้สิเบิดแล้วเนาะก็ทยอยเกิดไปมื้อละ สองสาม โตมื้อละ สี่ห้า โตทยอยเกิดทยอยเกิดโตใดที่เกิดแล้วเราก็ปล่อยออกไปทางนอกเนาะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกช่วงนี้มันก็ช่วงซัมเมอร์เพราะฉะนั้นก็คืออากาศดีเลยจ้ะพี่น้อง